ราชวงศ์ญี่ปุ่น เจ้าชายมาซาฮิโตะ ฮิตาจิโนะมิยะ พระราชโอรสพระองค์ที่สองในจักรพรรดิโชวะ เจ้าชายมาซาฮิโตะ ฮิตาจิโนะมิยะ หรืออดีต โยชิโนะมิยะ เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่สองในจักรพรรดิโชวะ กับจักรพรรดินีโคจุง พระอนุชาในสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะ และพระปิตุลาในสมเด็จพระจักรพรรดินารูฮิโตะ เป็นรัชทายาทลำดับที่ 3 ในการสืบสันตติวงศ์ญี่ปุ่น และทรงเป็นที่รู้จักในเรื่องการกุศล และการค้นพบสาเหตุของโรคมะเร็ง เจ้าชายมาซาฮิโตะ ประสูติเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน พ.ศ. 2478 ณ พระราชวังโตเกียว โดยมีราชทินนามในวัยเด็กว่า โยชิโนะมิยะ ทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนขุนนางกาคุชูอิง ในปลายปี พ.ศ. 2487 พระองค์และเจ้าชายอากิฮิโตะได้เสด็จลี้ภัยไปยังจังหวัดนิกโกะ เพื่อลี้ภัยจากการระเบิดของทหารอเมริกันที่โจมตีโตเกียวทางอากาศ หลังสงครามระหว่างปี พ.ศ. 2490 ถึง พ.ศ. 2493 นางอลิซาเบธ เกรย์ วินนิง ได้เป็นพระอาจารย์สอนภาษาอังกฤษแก่พระองค์และพระเชษฐา และรวมไปถึงพระขนิษฐาได้แก่เจ้าหญิงคาซุโกะ เจ้าหญิงอัตสึโกะ และเจ้าหญิงทาคาโกะ ในวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2507 เจ้าชายมาซาฮิโตะทรงอภิเษกสมรสกับฮานาโกะ สึงารุ ธิดาคนที่สี่ของสึงารุ โยชิกาตะ อดีตขุนนางเชื้อสายของไดเมียวแห่งสึงารุ ในวันเดียวกันนั้น สมเด็จพระจักรพรรดิโชวะได้พระราชทานพระนามว่า ฮิตาจิโนะมิยะ ทั้งสองพระองค์ประทับอยู่ที่พระราชวังในโคมะซาวะโดริในฮิกาชิ กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น โดยเจ้าชายมาซาฮิโตะและเจ้าหญิงฮานาโกะทรงไม่มีพระโอรสธิดาด้วยกันแม้แต่พระองค์เดียว